นี่ล่ะ เพิ่มสีสันให้กับข้าวมีรสชาตินิดนึง นี่เด้อ มาที่นี่เด้อ ผู้ขานี่บ่เกรงใจผู้ใดเลยเด้ ว้าวว้าวว้าว พ้อกันอีกแล้ว มา หิวข้าวเด้อนี่พี่น้อง จิ้มอย่างนี้เด้อหมูนี่ มื้อใดก็กินแต่กับหมูนี่ล่ะหมูคาราบูตะ <laughs> เบิ่ง ปลาหมึกเหลือกลับมาอ่ะกินเข้าไป นี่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 อาหารเสริม อืมอาหารเสริม นี่ล่ะ เพิ่มสีสันให้กับข้าวมีรสชาติ นิดนึง นี่เด้อ มาที่นี่เด้อผู้ขานี่บ่เกรงใจผู้ใดเลยเด้ ว้าวว้าวว้าว แก้หนาวนำกันครับ เนี่ยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว อื้อหือ เป็นไง นี่ล่ะ หมูหมูหมูสไลด์กับปลาหมึก อื้อหือ เนี่ย รสชาติดีเลยทีเดียว อื้อหือ อืม ครับ อืมเครื่อง มันแข็ง อากาศมันเย็นมันแข็ง อืม ตรงนั้นเนาะ อืมจิ้ม เบิ่ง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  อืมเดี๋ยวบวกเพราะว่าก็ดี อาบน้ำสบาย สองบวก ขวดนึงเลยได้อยู่อาทิตย์หนึ่งพอดี เจ็ดสิบบาท ตั้งกี่หกสิบห้า ไม่มีคำว่าแพงถ้าเขาอยากกิน อือหืออร่อยมาก กรึบกรึบกรึบ ได้ไหมล่ะ เบิ่งไป คือเขาแซ่บ ทุกมื้อ บ่กินบ่ได้หรอก สีสันของคนมักกิน ลงแบบ นี่ หมูสไลด์ลวก กับน้ำจิ้ม เอาข้าวเช้าได้เลย อืม เอาทำนี่ละพอกันคลิปหน้า